ท่านสาธุชน กำลังรับฟังเสียงประชาสัมพันธ์จากทางวัดราษฎร์นุกูล หรือวัดควนพลี วัดราษฎร์นุกูล มีข่าวการกุศลมาประชาสัมพันธ์ เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ซึ่งวันอาสาฬหบูชาปีนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม 2564 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นการพิเศษ เนื่องในวันที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนา คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทำให้เกิดมีปฐมสาวก คือพระอัญญาโกณฑัญญะ และเกิดสังฆรัตนะ คำรบพระรัตนตรัย ฉะนั้นทางวัดราษฎร์นุกูล จึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชน ที่มีความประสงค์จะบวชศีลจาริณีหรือชีพราหมณ์ ลงชื่อ แจ้งความจำนงได้กับทางวัด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขออนุโมทนาบุญ ในกุศลจิตของทุกท่าน มา ณ โอกาสนี้ เจริญธรรม